ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม กลับมาเจออีกครั้งแล้วนะครับผม รอบนี้ผมจะมาลงเซิร์ฟเลือดนะครับ เออเป็นเซิร์ฟที่ไม่ได้ลงต้นด้วย ผมมาลง กลางๆอ่ะ ไม่ถึงกับท้ายๆจะชิงอะไรอย่างงี้นะ คือแบบกลางช่วงกลางๆอะไรประมาณนั้นอ่ะ ก็ ลงกันทั้ง clan เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไป
มัน
แป๊บนึง
ถ้ามันจะลากจริงๆมันทำได้บัวไฟตอนเนี้ย ห้องม่วงมีของนะ
ไม่ได้แล้วนะมันได้แค่แปดร้อย
<coughs> โอเคพี่
คือลากไม่ได้แล้วชุๆแบบเลยใช่ป่ะ
ใช่ก็คือยกนิ้วมาก็ไม่ได้ แก
อืม ก็คืออย่าง
ก็คือบิว ร้อย
อย่างเก่งอะก็คือบ้านใหญ่
แปด
ใหญ่หน่อย
อย่างเก่งใช่ใหญ่หน่อยหลักบิว
อืม เออดีละแม่งไม่งั้นแม่ง
อะไรยูมิออฟไปไหนอ่ะ
ไม่งั้นแม่งเอาตัวไก่มาลากฐานกันมันก็โกงถือว่าโกงเปล่าวะหรือไงวะ
ยูมิออฟไปไหนอ่ะ
อุ้ยของผมเต็มนะ
ยูมิ
เอ้า หาอะไรทิ้งไปดิ
อ่ะยูมิไปไหนวะ
แล้วพี่เปิดไงต้องเปิดให้พี่ อ่ะเดี๋ยวโดนขังคู่นะคิว เร็ว
อ๋อเหรอ
โดนขังคู่นี่หายนะคิวนะ
เดี๋ยวผมเปิดค้าง ผมเปิดค้าง
อะไร
ไปไหน
ใส่ไปเท่าไหร่เนี่ยพอปะเนี่ย
ฮะไปไหนนะ
พอพี่พอ
พี่ฝ่ายมึง
ไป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 ออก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 
ไป
ก็เป็นคนแบบเนี้ย
ออก
เอ้า
อุ้ย
อย่าทำอย่างนั้นคิวใจคอไม่ค่อยดีไป แม่ง มามาดี
มาแล้วจ้าเสียงรถถัง
ใส่แล้วบอกใส่แล้วบอก เร็วไม่อยากโดนตีเอ้ยไม่อยากโดนรถถังอุ้ยแม่งยิงแล้ว
มาใส่แล้วพี่
โอเคอ๋อมันมีเสียงนี่หว่า แล้ว โอ้โหระเบิดมือ ต้ม ไปเถอะ ไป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  ไปนิวต่อ เอ้ยไปย่อยก่อนไปย่อยห้องย่อยห้องย่อยลืม
ของแน่นของแน่น
ของแน่นครับของแน่นครับ เอ้าอะไรวะเนี่ย
ถ้าเราไม่ raid เขาเขาก็ต้อง raid เรา
เฮ้ยเตียงเยอะมาก อะไรเนี่ยแต่ว่าบ้านย่อย
อุ้ยพี่ได้บ้านบอดไป
นี่คือบ้านบอทใช่ไหม
บ้านไปป่า
โอ้ย จบละ จบละ เสียใจ
พี่มันน่าจะได้บ้านบอดไป ผมเห็นนะนี่
ช่างมันเถอะไปย่อยยิงไปมันก็รู้ตัวเปล่า
กระดูก
คิวรู้ทางมั้ยเนี่ย
แล้วตอนแรกอ่ะ แล้วตอนแรกอ่ะ คู่ของเจเลอร์อะทักไป
วิ
add หนูมาด้วยแล้วหนูก็รับด้วยนะ
เอื้อ อืม
ทะลึ่งหน้ามาก ไม่กลัวด้วย
คิวต้องคอยชุบพี่นะหรือพี่คอยชุบคิวดีวะ
เขาทำอะไรกันอยู่นอช่วยพี่บีดูบ้านดีกว่าเฝ้าบ้านช่วยพี่บี
คิวมี
เดี๋ยวหนูไปยืนตรงกำแพงเลย
มีพรชุบป่ะมีพรชุบใช่ไหม่
แน
มีพี่ผมมี
โอเคงั้นคอยชุบพี่
ไอเดไม่ยอมไปฟาร์มไม้
ผมชุบ ได้ปะ
ขอขอให้ชุบพี่แล้วกัน
เสือใบไปไหนนอ
น่าจะบ้า นั้นพี่
เอาหมดเลย
อ้าวไอ้อ้วนบักว่ะ
นอนหรือเปล่า
วิไอ้อ้วนยังไม่ตายอ่ะ
อีกตัว
เฮ้ย
สองตัว
เอื้อ ตัวตายทำไมระเบิดยังมาวะ ชิบหาย
<laughs>
อ๋อมีสองตัวเฮ้ยตรงนี้ไม่ต้องไปคิว พี่จำได้เออ พี่รู้พี่เรียนมาพี่รู้พี่เรียนมาน้องไปไปต่อไปต่อ เอ้า
เฮ้อ น้าลงอุโมงค์เหรอ
ใช่ใช่ นี่พี่จำไฟล์มานี่ไฟล์สอนพี่มานี่พี่จำได้ ลงทางนี้
หน้ากากลอย
จะมีหนึ่งคนที่ต้องแทง
ที่เลย
ไอ้อ้วนประมาณสองตัวมั้งพี่
คิวคิวถอยนะคิวถอยรอชุบพี่ มาแล้วคิวเออ
ผมทำชุบผมอะไรนะ ทำปุ่มชุบ
อืม
เต็มกลางจอเลย
เออ ไปทางไหนวะเนี่ย
ชุบพี่ฟ้าไง
พี่ลืมว่ะตรงไปอีกนี่ว่ะใช่ป่าวะ เออใช่แล้วใช่ใช่ใช่ โอเค คิวคิวรอใส่ฟิล ใส่ยัง
ใส่แล้วพี่ใส่แล้ว
โอ เค
เฮ้ยใครทำลายเลดที่ไหนเนี่ย
เอา
เฮ้ยมันเลดประตูผมอีกแล้ว
แคม
เออ
ทำลายหา
เธออะดิ
ทำลายประตูสาม เฮ้ยพี่มีคนมา
อุ้ยเอ็นเจ
เอ้า
เอาเชี่ย
เฮ้ย
ใครวะ
บ้านมันอยู่นิวเคลียร์
ใครวะ
บ้านมันอยู่นิวเคลียร์ไอ้ไอ้เนี่ย
เย้
เย้ย
กำลังโม้อยู่เลย
โอ้แล้วชิบหายแล้วคิว โอ้พี่ตายไปะเนี่ย
อ้าวมันเลดแคมป์พี่เสือเหรอ บิวมีไปแคมป์
น่าจะใช่
ที่ที่แคมป์ไหนอะ
ไอ้ไม่ใช่ออย
อุ้ยพี่ตายเลยโอ้โหเอ้ย
อย่าอายให้มันพี่ต้องเราต้องแก้
โอ้ คิวระวังโดน surprise motherfucker นะ พี่บอกก่อนนะ
มันเกิดได้ มันเกิดได้เลยอะมัน
เดี๋ยวเหมือน
ดีนะ
ไม่แตก
เมื่อกี้
เมื่อกี้ คุยเพลินไงคุยเพลินด้วย
อะไรนะ เออก็นั่นแหละพี่ถึงบอกไงว่าระวังเฮ้ยอย่าเพิ่งใส่ไงพี่ยังเข้าไม่ได้เลยคิวถอดดิ เห็นใจคนแก่หน่อยเออได้ละ
ที่ใครใช้คิวเบีย
โอเค
พี่พี่พี่ไฟเมื่อกี้ผมโดนหลุด
เออโดนรูดหมดเลยโอ้เสียใจเอาไฟ
ใครหลุด สองคนเหรอนะ
มันมัน
หัวแคนไม่มา
มันเอาไอไป
ลูกแคนตายเรียบเลย
ตั้งสามร้อย
สองคนนะนะ
มันเอา
เออ ใช่
มันมาตัว
มาคนเดียวแต่โดนตายคาถ้ำเลยอุ้ยได้หุบได้บ้องได้บ้อง
สวยสวยเมื่อกี้ไม่ได้ตัวแคทได้อยู่ตัวแคทได้
ได้บ้องไปได้บ้องไป
เดี๋ยวผมส่งไม้ก่อนส่งไม้ก่อนเดี๋ยวไม่
ตัวแคทได้
โอ้เสริมทัพหน่อยด่วน
ปีน
บอสบอสบอส บอสมาเอาบอสก่อนมาเอาบอสก่อนเดี๋ยวมันไป
เดี๋ยวพี่
มันวิ่งทะลุได้เร็ววะเนี่ยโคตรเจ๋งเลยวะ เฮ้ยทำไมมันเหตุมันโหดจังวะ
นี่พี่บอส
อุ้ยชิบหายแล้วคิวมันยิงพี่ อุ้ยเจ็บคิวเกือบตายคิว ไม่ใช่บอสนะพี่ พี่ไว้ใจเลยนะพี่เดิน แนบชิดติดไกล มันจะยิงพี่หรือเปล่าวะ
เฮ้ยมันวิ่งมาผมแบบนี้เลยเหรอ
ก็เออตายมึงคิวตาย
เออ
ตายแน่มึงตายคิว เฮ้ยมันเอ้ยคิวเอาเอาเอาตายไหมนั่นน่ะ
ตอนนี้ผมผมผมวิ่งอยู่ผมวิ่งอยู่พี่ผมวิ่งอยู่
เออ
ผมวิ่งอยู่ผมวิ่งอยู่ผมวิ่งอยู่
อ่ะพี่ไม้มาส่งกระเป๋าหนึ่งพอ
ผมวิ่งอยู่วิ่งอยู่
เดี๋ยวค่อยมาปั๊ม
เดี๋ยว
เลือดสี่สิบครับ
กระเป๋าหนึ่ง
อุ้ยเลือดสี่โอ้ย
เรียบร้อย
ไป
คานมาคานมา
ไปเข้าห้องเขาไปฆ่าเขาหน่อยได้ปะเขาหลุดว่ะ
คานมาคานมาคานมา
นี่
เออ เอออุ้ยเอ๊ะอ่ะเอ้ยบ้องอีกลูกว่ะเอ้ยไม่ใช่บ้องนี่ว่ะ
กำแพง กำแพงเหลือสิบสี่บีไม่มีใครเช็ค
ไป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  ไปต่อไปต่อ
เลยเอาเหล็กมาเติม
มาพี่ใส่แล้ว
อ๋อ
อืม
โอเค รอบนี้เรา
ที่เห็นเก็บมาจากเทเลอร์ได้เยอะอยู่
เราต้องได้กลับนะ โอ้โหบัตรม่วงไม่ drop บัตรม่วงไม่
เดี๋ยวจะไปเอา
drop ว่ะโถยโถยโถยไปเถอะต่อ เจอไอ้อ้วนอีกนี่ว่ะ มาดิอ้วน อุ้ยเฮียขอโทษ ไป
คนอื่นปิดไมค์หมดแล้วพี่พี่ฟ้าออกไปแป๊บเดียวอ่ะ
จริงเด้
จริงเขาบอกว่าคิดถึงพี่ฟ้าพี่ฟ้าหายไปไหนนะก็เลย
พี่ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละ
เลยออกตามไง
ไม่ใช่ละ ไม่เกี่ยวเลย ติดภารกิจซักผ้าทำงานบ้านอยู่
จริงจริงจริง
พอดีว่าช่วงนี้ทำงานอาทิตย์ด้วยไม่มีเวลาทำงานวันไม่มีใครมา
มาถูบ้าน มาถูบ้าน
อืม
บ้านเลยก็เลยห้องมาทำมาทำ
ไปไปห้องต่อไปเลย เอ้าเสื้อไฮว่ะ เอาของเต็มชิบหายแล้ว รอแป๊บนะคิว
โอเคพี่
โอ้
ใส่เป็นร้อยเนี่ย
อืม
พี่บีไปไป หัวร้อนบ้างนะสงสัยเอาพิษไปน่ะ
หัวร้อนเรื่อง
ไปเรดบ้านบอดเขียวล่ะเราโดน
โดนใคร
เซตตกระเบิดตกของบ้านบอดตกมั้ง
โดนใครโดนใครอ่ะ
เขาได้ชวน
จริงเหรอ
บอกพี่อยู่
อืม เขาบอกว่าอะไรอะ
ก็บอกว่าเจอบ้านบอทแต่ของมันของมันไม่ได้เยอะอะไรก็เลยไม่ได้ไปตอนแรกจะไป
เออพี่บี เห็นน่าจะ น่าจะหัวร้อนแล้วมั้งออกพิษไป
เอ้าอะไรวะ พี่ก็ตอนแรกบอกว่านึกว่าบ้านบอทป้อมอะไรอย่างเงี้ยจะไปอยู่พี่วิ่งห้องอยู่ไง อืมของเต็มอยู่เลยวะคิวต้องมาแบ่งกับพี่ก่อนป่ะวะ
โอเคพี่
มามา เร็ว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 
ของเก่งไฮ จงมา
อืม พี่ครับบิวรอแล้ว
ก็แปะระเบิดผลแล้วไปต่อยระเบิดกัน
ลุย
เฮ้ยมันพิมพ์ไฟเดย์เฮ้ยน้ามันท้าผมไปเรือปะ
เอา
เห็นปะ
ไม่
เนี่ยไฟเดย์คอมกิฟนะไอ้เหี้ยนี่มันห้าวเกินไปแล้ว
ไม่รู้ช่าง ช่างแม่งช่างแม่ง มันห้าวเกินไปแล้วนะ มันมันไม่ได้แล้วนะ
นี่นะ
เอ้า
น้ำกล่อง
ไป
ไม่ต้องพังกล่องมันเป็นไฮ
โถเอ้ยอุตส่าห์คาบิวรอ จบแล้ว
ดูที่รถเก่ง
ทำไมมัน มีชื่อด้วยวะ
ชื่อกล่องอะนะ
เออ
เฮ้ยน้ำมีมีคนออน มีคนมา
มีคน
เมื่อกี้มันจะมีชื่อ
ไอ้เชี่ยมามีชื่อมามีชื่อมา ชิปหายแล้วไฟ
ไอ้นี่มันจะตัวเขียวๆจำมันได้
ยิงก่อนพี่เอาของก่อน
เก่งไฮกัน
อืม
มีรูหลบอยู่นะหลบได้ ของเยอะเดี๋ยวแล้วจะเอาของกลับยังไงหมด เอาเชือกได้ไปย่อย
รถไงรถ ไม่มีไฮว่ะ
ผมไม่
ไม่มีไฮว่ะ จบจัด
สามสิบ
เออ เดี๋ยวบักดูกัน
เอาละอย่าทำแบบนี้กันอีกนะเข้าใจไหม
นะดูดิมีกล่องของป่ะ
นี่
หนึ่ง มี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  มีกล่องไม้
ผมว่าผมว่าต้องมีอะไรสักอย่าง
มีกล่องไม้กล่องหนึ่งว่ะ มีอะไรเปล่าวะ
ใช้ระเบิดถังอะพอดีติด
อืม
ติดในสล็อตมา
เออ
ขนของเสร็จแล้วครับทุกคนของอยู่ในตัวน้อง
ดูสิ ทางแค่ไฟเราจะรวยกันแล้ว
อะไรของน้าวะ
โอ้โหไฟ
แม่งตีบอทได้มาเลยเนี่ย
น้าเจออะไรอ่ะ
<laughs> เหมือนมึงตีบอทได้มาตัวหนึ่งแล้วมึงทำบ้านเลยอ่ะเพื่อ
เหลืองห้องการ์ดได้มีด แต่สองอันน่าจะพอ
ไอ้เชี่ย
กระสุนลูกซอง
มียี่สิบสองมียี่สิบสองนัด
ผมมีร้อยนัด
อ๋อร้อยนัดก็ได้อยู่นั่ง
แต่ลองไปเปิดที่ไหมมันต้องได้มีด
A few moments later.
เสียงหายแน่นอน
อืม อืมตายซะ ตาย ตายดิวะ เฮ้ยตายเร็ว
ของ
เออ
ของ
เออเอ้าตายปะเนี่ยอ๋อตายตายตาย
เอาของตกมาหัวใจ
ไม่ได้อะไรดีๆเลยว่ะ
หัวใจเอาปะ
ไม่เอาอะ เกลื่อน
ฟ้าเก็บไปให้ฟ้าเผื่อมันจะไปขาย
ฟ้าฟ้ามีหัวใจปะฟ้าไม่มีหัวใจเลย ต้องเอาหัวใจไม่ให้ฟ้า
คนไม่มีหัวใจ
พอหรือเปล่าเอาเอาป้อมอันเดียวใช่ไหมไฟเอาป้อมเล็กปะ
เอาด้วยนะเอามาให้
ฟันมันฟันมันฟ้า
อืม
เหลือเหลือซื้อบัตรอันหนึ่งนะ
เหลือซื้อบัตร
อุ้ย
เหลืออยู่พันพันสี่สิบเอ็ดอะ เอาบัตรเลย
การ์ดม่วงเก็บ ม่วง
ม่วงอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่
กดดีๆนะเนี่ยเผลอไปซื้อฮอนี่ ร้องไห้
พี่ไอไป เข้าบ้านไม่ได้
นิว
นิว
โอ้ยโอ้โหมันกวนตีนปะเนี่ย
นิวบ้านมันนี่หว่า
ไม่มี
นิวบ้านไหนนั่นไงพี่ ที่ที่มันดักเราอะอุ้ย
ตกไหนครับ
ไบโอไบโอ
นิวกับไบโอ
ตกไหน
เฮ้ยทำไมมันอันที่สองตกเร็วจังวะ มันต้องสามสิบวิป่ะ
มันปรับมามั้งเพราะว่าอัปเดตหรือเปล่า
โอเค
อันที่สอง
ไม่ได้เนี่ยที่นอนอ่ะ
ให้เตียงให้เตียงพี่ไอแล้วนะ
เราไปไหนอะ
มันไม่มีที่นอน
พี่ไป
นิวเคลียร์
ก็บอกให้วิ่งมาเอาเนี่ย
พี่ไปไบโอไหม
นิวเคลียร์กับไบโอ
เบอยู่ไหนไปเบมา
ไปหนูหนูอยู่ข้าง
ไบโอเบเบเหมือนเดิมนะเบเบเดี๋ยวพี่เข้าข้างหลังเราไอ้นี่นะ
โอเคโอเค
เฮ้ยเสือใบมันไปเสือใบมันเสือใบโอเคเสือใบไปนู่น
พี่มาเอารถไปป่ะพี่
เสือใบเสือใบไปยกไบโอ
ใช่ใช่ใช่ไบโอไม่ไม่น่าจะตกน่าไม่น่าจะเปลี่ยนที่ตกหรอกมั้ง
ไม่รู้อะถ้าเสือใบบอกไม่ได้พี่จะพี่จะเลี้ยวไปเลยตอนนี้พี่ไปนิวนะ
โอเคโอเค น่าน่ามีเราสองคน
เออเราไปก่อน พี่พุ่งไปพี่พุ่งไปนิวอยู่ไง
ตกที่เดิมแต่ไม่ได้เอานะกลับ
ตกที่เดิมไม่ได้ไปไปนิวนะเอ้ยไปไบไปไปนี่นะ
ไปไบโอไปไบโอ
เออโอเคไปไบโอแทน เสือใบรูด มีรถมา
พี่เมื่อกี้มันมันวิ่งวิ่ง
รถมาเบรถมา
พี่มันวิ่งไปสามสี่ตัวเลยนะ
เบดูรถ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 เบไปไปหาเสือเบ
หลังไบโอเนี่ยพี่มันวิ่งไป
มีคนมาแล้วมีคนมาแล้วอยู่บนตึกอยู่บนตึก
แต่บอกว่าไบ
เบไปต่อเบไปต่อ
น่าจะโดนเยอะนะเพราะว่าบ้านมันอยู่แถบฝั่งนั้น
เอออยู่ละ
ใหญ่
ที่มานิวเคลียร์นะ
ไปหา
ดูหลังไบโอสองตัวนะ
เออพี่เห็นละบินขึ้นมา บินขึ้นมาก็มี
ยังไม่ได้เซตไหม
มันนึงมันนึงมันนึง
และประเด็นคือเราอะ
เยอะเลยพี่ผมวิ่งเป็นแถวเลยผม
แตก
ได้แค่ตัวเดียว
ตายตายตายหนึ่ง
พี่หน้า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 
อะไรนะ
ตึกบนตึกนะนะนะบนตึกนี่นี่นี่
บนตึกมันนึงมันนึงพี่จะ
โอ้โห
มันล่อนกันเต็มเลยว่ะมันล่อนกันเต็มเลยว่ะ
โอ้โหเยอะจัด
โคตรเยอะ
ตายแน่เลยกู
แคมป์พี่เสืออยู่ไหนแล้วเนี่ยจะเอาของให้พี่เสือ
แล้วบีแล้วนิวเคลียร์เจอคนมาบี
มาแล้วว่ะ
เขามากับหมีอ่ะ เขายังไม่ถึงเลย
คิวเราไปลูกไหนอ่ะ
ไปไบโอครับ
แตก
เดี๋ยววิ่ง
น่าจะมีชุบ
แตกสองชุบชุบแตกชุบแตก
ใครเอาถุงนอนมาบ้างอ่ะวางวางให้พี่เสือหน่อยที่ไบโออ่ะหนูวางให้พี่ไอไปแล้วเมื่อกี้ที่บ้านอ่ะถุงนอนหมด
พี่ไม่มีน้ำมันจะบินแล้วว่ะถ้าพี่ลงตึกพี่จะขึ้นไม่ได้ อีกอีกอ่า โห ทีวะเนี่ย
นี่กูมีสูตรยิงทะลุรถ
สวย
หลังไบโอสองมีใครอยู่ไบโอปะ
พี่อยู่ไบโอ
อ่าตรงกลมๆรูปรูปคล้ายๆนิวเคลียร์ มีอยู่สองตัวกำลังทำแคมป์อยู่
โอเคไม่เป็นไร
พวกเรา
คุมในให้ได้ก่อน
แตกสามแตกสาม
สวย
นี่รถเขานะทุกคนใจเย็น
ประเด็นตัวเปล่าไงไม่มีปืนเล่นเนี่ยตอนนี้
มันมาถมแอร์นี้เหมือนกันพี่
ถ้าขึ้นถ้าขึ้นหลังคาได้พี่มีของให้
ต้นยังไม่ได้ทำเลย
เบขับอยู่ใช่ไหมเบ
ปืนเทียบเลยเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
หาเข้าข้างหลัง
ตีครบปะขอตีบ้างดิ
ห้องข้างหลังเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้างหลัง
ตีว่างนะไปเดเข้ามา
แป๊บแป๊บแป๊บยังไม่มาตี แป๊บ
มันมีขึ้น slope ขึ้น slope ตัวหนึ่งสองตัว slope สองตัวอยู่บนยอดตัวหนึ่ง
ไอ้เชี่ยเดินอยู่บนหัวพี่ตัวหนึ่ง
เฮ้ยพี่เสือโดน
หนาไปไปข้างหลังสองตัว
เออโดนอยู่บนหัวพี่ตัวหนึ่งเลยอะ
ข้างหลังทางหันมาทางผมสองตัว
อาร์ตใช่ไหมอาร์ตกับไอใช่ไหมข้างหน้าฟ้านั่น
ไปแล้วครับ
พี่เสือต้องขึ้นไปใหม่อ่ะตรง
คิวตายดิ
คิวไปอยู่บ้าน
ตายหนึ่ง
slope slope สองตัว
พี่กระตุกว่ะ
คิวกระโดดลงรถแล้วมัน
พี่กระตุก
ค้างอะไรไม่รู้อะ
พี่ต้องลงว่ะไฟพี่ต้องลงว่ะ
นะลงช่วยผมก็ได้
มันงวงแตกนะ
เอื้อตายเอื้อ
เนี่ยใครกระโดดตรงเนี่ย
แตก แตกแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
คอนเทนเนอร์ข้างๆโรงย่อยมีตัวนึง
โอเค
แตกแตกจะหมดแล้ว
บนตึกอะยังมีอยู่
เคลียร์มาสองคน
ได้นะในในในห้อง
นิว
ห้องย่อยตายห้องย่อยตาย
พี่บีนิวมีคนเยอะไหมอะ
ตัวนะมายิงรถ
นิวมีสองคน
แป๊บนึงพี่จะตาย
แล้วแล้วชื่อพวกมันล่ะมีปะ
พี่จะตายพี่จะตายพี่จะตาย
โอเคงั้น งั้นเดี๋ยว
เอื้อพี่ตายว่ะเบจบ
น้าไม่มีชุบหรอ
มีมีใช้ไปแล้ว
เหลือกี่คนอะที่ไบโออะ
โหเยอะอะ
ตรงตรงห้องย่อย
มาเรื่อยๆเลยว่ะพี่เหลืออีกชุบหนึ่งแต่ว่าไม่ไม่กี้กดไม่ทัน
แตกห้า
มันอยู่ห้องย่อยอีกตัว
นะไปไป
โอเค
ที่นอกเมืองมีพวกเราเปล่า
แตกสิบ
เออ
อาร์ตถึงแล้วนี่อาร์ตกับซันถึงแล้ว
รถรถอยู่รถอยู่ข้างแอร์รถอยู่ข้างแอร์ใส่เลยใส่เลยเล่นเลย
สวยสวย
ไฟไว้ไฟไว้ไฟเอาไว้
มันชุบอาร์ตมันชุบ
โถมโถม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเช็คนิวเคลียร์ให้ทุกคน
นะปืนเพียบเลย
เออ
ปืนเป็นร้อย
เอาปืนเอาเอาเอาเหรียญก่อนไปเอาเหรียญขึ้นรถก่อนอย่าเพิ่งสนใจปืนจ้าแม่ง เอาเหรียญก่อน
ตอนนั้น
อุ้ย
เว้ยพีบี
โอ้ยเกิน
โอ้โดนบ้อง
แตกสิบสอง
พีบีมันมีบ้องเหรอมันเป็นบ้องเหรอ
เอ้ยพี่ไม่เห็นตัวมัน
สวยไฟสวยพี่ซ้ำให้พี่ซ้ำให้อุ้ยพี่โดน
ไฟนั่นใคร หลังพี่ไฟนั่นใคร
พี่โดน
โอ๊ย
ฟ้า
เจ็บเจ็บ
ฟ้ามาฟ้ามีคนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งไอมีเยอะเลยนะ
ตาย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มีที่นอนแค่บ้าน
อาร์ตอาร์ตโป๊ให้หน่อยไอไม่มีเลือด
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วดูอยู่
เฮ้ยมันม่วนอยู่มันยิงกันเอง
เฮ้ยมันออกมาจากนิวเคลียร์แล้วนะ
ไปดิไปดิยิงไปสิบห้าครับ
โป๊ให้หน่อยแป๊บนึงนะ
ยังไม่ออก
มีตัวหนึ่งมาจากซ้ายซันซันมีตัวหนึ่งมา
มันมีบ้อง
สองตัวสองตัว
ตายอีกหนึ่ง
ผมเด้งผม
ตาย
พี่ไฟเด้งอ่ะ
เอ้า
อุตส่าห์แฮตทริก
ใครอ่ะ
อุตส่าห์แฮตทริกยิงสิบห้าตัว
น้ำใครไม่รู้มันจะกลับมาเก็บกล่องของมันเนี่ย
ถ้าใครยิงศพอะเก็บแต่ปืนกระสุนกระสุนปล่อยเลยเก็บเก็บแต่ปืนมันมันจะ
ไฟพี่ไฟหลุดเฉยไอเวน
ใช่กำลังเก็บสิบห้าตัวเลยเก็บมันเลยอะ
อืม
เฮ้ย damage ไม่ขึ้นอาร์ต
น้านี่ที่นอนใครเนี่ย
ที่นอนพี่ที่นอนพี่ที่นอนพี่ พี่ร่อนเข้า
พี่ไอคือหัวเขียว
นะ ที่ไฟเล่นมีคน
เอาเหรอยิงเสือเป็นแม็กแม็กเลยอะ
จะไปดึงยังไงมันมีคนอยู่
นู่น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 ซันซัน
กำลังไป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 
ซัน
ดูดูหน่อยดูหน่อยผมหลุด
เฮ้ยเรียนหายพี่
มีคนมา
ตกใจ
เหรียญตัวเหรียญแตกว่ะ
ฟ้างั้นพี่ขอที่นอนก็ได้มีที่นอนปะ
โตนอ่ะแต่ดัง
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
เหรียญยังอยู่นิว
พี่พี่ขอที่นอนนะ
ต้นไม้บัง
โดนสัตว์กระสุนใส่ยับยับยับ
ไออาร์ตหลุดโอ้โหอาร์ต
แป๊บนึงตายยัง
อาร์ตไมเฟรน
ตายยัง
วินิวมีแต่ชื่อจีนอ่ะ
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
โอเคผมกำลังเข้า
ขอที่นอนหน่อย
มอบแล้วมอบแล้วมอบแล้วมามา
พี่ได้เหรียญพี่ได้เหรียญ
พี่ปะ
โอเคนะ
พี่วิ่งเลย
ปืนให้พี่ยืมนะ
โอ้มีปืนหนูเนี่ยกระบอกเดี๋ยวเอาไปเอาไป
เออ
น้ำมันนะ
พี่ขับรถแล้วพี่ขับรถออกแล้วพี่ขับรถออกแล้ว
กลับบ้านกลับบ้านเดี๋ยวกลับไป
ฟ้าตาม
ให้
พี่ขับรถออกพี่ขับรถออก
โอเค
ปวดหัว
ฟ้าตามตามพี่มาเก็บของ
โอ้เยอะเลยเยอะเลยอาร์ตไออาร์ตสี่ตัว
ฟ้ากำลังไปฟ้ากำลังไป
โอ้ยพี่ผมได้เหรียญมาแล้วผมหน่อย
รับเบเบมาเอาเหรียญเดี๋ยวพี่ขับไปรับคิว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมได้เหรียญผมจะตายหนูกำลังออกจากบ้าน
โอ้ห้าตัว
เบเดี๋ยวเบเอาเบเบเอาเบเอาเหรียญแล้ว
ตัว
เบ
ตัวร่อนมีตัวร่อน
ถือเหรียญเข้าเลยนะเดี๋ยวพี่จะขับต่อ
พี่ผมเข้า safe zone ได้เปล่า
เข้า safe zone เดี๋ยวพี่ไปรับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปรับ
โอเคโอเค
เดี๋ยวพี่ไปรับเบเอาเหรียญไปเหรียญไปเหรียญไปเชี่ยโอ้โหเหรียญเหรียญอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อตกใจนึกว่าไม่ได้เก็บตกใจหมด
โอเคไป
เอาเนื้อเอาของ
อันนั้นเสือใบอันนั้นเสือใบอันนั้นเสือใบ
ตอนนี้ใครอะ
ไปไปเดี๋ยวพี่ไปรับ safe zone นะคิวเจอกัน safe zone น้อง
พี่ผมกำลังเข้า
เอาไอ้เหี้ยขึ้นรถผิดคัน
โอ้ยโดนยิงไม่นะ
เอานี่ใครเนี่ยเต็มหมดเลยเนี่ย
แล้วอยากกรีดเราได้หนึ่งเหรียญแล้วใจเย็น
อุ้ยพี่ผมโดนยิง
ฝาของ
เอ้า
หมดกระสุนหมด
เอาเหรียญดีกว่า
กระสุนหมด
คิวโดนคิวโดนพี่กำลังไป
อุ้ย
เรียบร้อย คิวเสียเหรียญ no เหรียญไม่นะ
ซันซัน
มาในห้องนี้นะ
กระสุนหมดกระสุน
มันไม่มีรถใช่ไหมคิวมันมีรถป่ะ
ไม่มีพี่ไม่มีมันวิ่งมาพี่
เออเออพี่กำลังวิ่งไปพี่ขับรถไปอยู่
โหลไอ้ตายแล้วนะ
เออเออ
แล้วอุตส่าห์เก็บห้าตัว
คิวมาบังเหรียญเร็ว
บักยังไงมีเหรียญเดียว
เหรียญเดียวยังอีกเหรียญยังไม่ได้
สกบยังวะ
เปล่าวะ
มันมันวิ่งประมาณสองตัวได้พี่
ปืนให้พี่สักกระบอกไหม
พี่เจอละ
พี่มี
อาร์ตหายไปไหนไม่รู้อาร์ต
กี่ตัวขอปืนสักกระบอก
มาให้ก่อนมาเก็บของ
สองตัวผมเห็นมันสองตัวนะ
แตกเหรียญแตก
เออ
อีกตัวพี่อีกตัวชื่อจีนชื่อจีนอีก
เอ้ยไม่ใช่นี่ไม่ใช่เหรียญ
ตัวตัวตัวที่มันยิงคิวบีอะพี่
ข้างนอกเนี่ยฟ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยข้างกำแพงเนี่ยไม่ช่วย
เหรียญเป็นตัวคิวบีพี่
ไม่คือตอนนี้ฟ้ายังไม่มีปืนสักกระบอกเลยฟ้าหา
โอ้จบแล้วของอยู่ข้างนอก
จบแล้ว
เหรียญเข้าบ้านไปยังวะเนี่ยขับรถตามอยู่
ยัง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 
ขับรถตามอยู่ขับรถตามอยู่
ยังพี่เนมันวิ่งขึ้น
ขับรถอยู่ขับรถอยู่ขับรถอยู่เมื่อกี้ยิงเพื่อนมันตายแล้ว
คิวเสื้อผ้าอยู่ไหน
เห็นรถพี่แล้ว
เสื้อผ้าอยู่ในกล่องข้างล่างเลยครับ
เหี้ยเหรียญละ
ปืน
ของตู้ตู้ข้างล่าง
หลังต้นไม้อ่ะ
ข้างล่างเลย
หลังต้นไม้เหรอ
เชี่ยมีคนตามพี่มาสองคน
ชุบเพื่อนมาอยู่อ่ะหลังต้นไม้หน้าผมเนี่ยชุบแล้วเพื่อนวิ่งกันนะ
เอ้าตัน
แตกเหรียญแตก
โอเค
แตกสองเชี่ยเอ้ยมีสามตัวไม่ไหว แม่งเอาบ้องยิงเลยเออ
ใครคือทีจีโค้ดวะ
ไม่มีอ่ะ
โอ้โหเต็มที่แล้วว่ะน้อง
นี่กล่องอยู่นี่เฮ้ยชุดอยู่นี่พี่ไอ้
อุ้ยโอ้โห
แล้วนะไม่เป็นไรหรอกน้าเท่ที่สุดแล้วน้ามีคนมาบ้าน
ไอ้
ไม่เป็นไรเราไปเลท
หน้าทางเข้าไปโอหน้าทางเข้าไปโอเอ๊ะ
ตลกอ่ะโคตรนัวเลย
เออไม่โคตรรวย
โค้ดคือใคร
อ้าวอ่ะ